ในที่สุดครับเรากำลังฟาร์มเงินมาถึงโค้งสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้โห จบไปแล้วครับกับสำหรับการฟาร์มเงิน ยี่สิบหก รอบภายในเวลา ยี่สิบสอง นาที ผมเดินทางมาถึง หนึ่งร้อย ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหหลังจากผ่านการลำบากตากตำมาเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งปี เล่นคนเดียวเพราะเล่นกับใครเขาไม่ได้ ตามเขาไม่ทัน สัปดาห์ละครั้งสองครั้ง มีเวลาก็ฟาร์ม ไม่มีเวลาก็ไม่เล่น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีอะไรแปลกๆวะ เห็นไหม อืมไม่จริงมั้งล้านห้าบวก เก้าสิบแปดจุดเก้า มันต้องได้เท่านี้ไม่ใช่เหรอวะ ออกมาดูหน้าเกมแป๊บนึง ร้อยล้านเป๊ะได้ไงวะ ไปกดรับรางวัลให้ดูเป็นบุญตา เพิ่มอีกสองแสนจะเป็นอย่างไร เอ๊ะชัดแล้ว ชัดแล้วจะรถจะเงินจะรถจะเงิน โอ้โห โอ้โหก้อนนี้ห้าแสนแน่นอนเนาะเนาะมาเลยห้าแสนวู้ฮู้กดเพิ่มอีกสักห้าแสนมาเข้าคลัง เอ๊ะ ก็กลายเป็นว่าเพื่อนๆที่ได้เงินหลังจากที่ครบหนึ่งร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเงินมันจะไม่ได้มากกว่านั้นไปอีกครับไม่ว่าเพื่อนๆจะได้เงินมาเพิ่มเท่าไหร่หลังจากตรงนี้เงินก็จะไม่เข้ามาอีกครับและด้วยความเบ้อของผมเองที่ก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองว่า มันก็ยังคงได้ตังค์ต่อไปได้ละมั้ง มันอาจจะไม่ได้แสดงขึ้นมามันอาจจะเกินไปแต่ว่าเลขมันแสดงได้แค่ตัวเลขศูนย์อะไรตรงนี้ผมเลยกดรับรางวัลที่เป็นเงินไปล้านกว่าบาทได้มั้ง และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าที่ผมกดไปเมื่อกี้นี้ มันเท่ากับศูนย์ ผมเริ่มรู้สึกตัวเล็กๆแล้วว่า เงินมันไม่ได้ใช่ไหม ผมจึงลองเข้ามาที่ จี ที Auto เพื่อลองทำการซื้ออะไรบางอย่างสักเล็กน้อย และนั่น และนั่นครับคุณผู้ชม มันหักตังค์ตอนกูได้ไม่นับ ตอนกูใช้หักเฉยหักไปสามร้อยบาท แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปแล้วครับเพราะว่าด้วยการมาใหม่ของ Quick Race ที่เราสอนกันไปในคลิปที่แล้วก็ทำให้เราได้ฟาร์มเงินได้อย่างรวดเร็วครับจากที่ผมฟาร์มปกติมาจนถึงหกสิบล้านนะครับใช้เวลาโอ้โหหลายเดือนนะฮะแต่ด้วย Quick Race ใหม่ครับก็เลยทำให้ผมใช้เวลาเพียงไม่กี่วันครับไม่ถึงสัปดาห์ก็สามารถต่อจากหกสิบล้านจนมาถึงหนึ่งร้อยล้านไปในเวลาไม่กี่วันเท่านั้นเองฮะคำถามก็คือว่าเราจะเก็บเงินไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับสำหรับผู้เล่นบางคนเนี่ยก็คือการเก็บรถคอลเลกชันให้ครบทุกคันครับเพื่อปลดล็อก achievement ในเกมและก็ achievement ในใจของตัวเองครับถึงแม้ว่าผมจะเล่นมาเป็นเวลานานแล้วครับแล้วก็มีตังค์เยอะครับผมยังเก็บได้แค่สองร้อยกว่าคันเท่านั้นเองนะฮะมันจะมีรถที่ทั้งซื้อได้แล้วก็รถที่มันแจกฟรีมาให้เมื่อเราทำภารกิจแล้วก็รถมือสองอะไรเงี้ยฮะที่จะต้องตามเก็บตามช่วงเวลาที่เขาเสนอข้อเสนอมาให้นะฮะคือบางคันมันไม่ได้มีเลยแต่ว่าจะต้องรอช่วงเวลาก็คือเราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆจนมันวนขายจนมาเจอรถคันใหม่ เช่นเดียวกับในโหมดของรถของตำนานนะฮะใครที่เริ่มมีเงินแล้วก็สามารถที่จะมาเก็บ collect รถในโหมดนี้ไว้นะครับ รถคันใหม่ก็จะวนมาเรื่อยๆ หรือว่าเวลามีอีเวนต์อะไรก็จะมาโผล่ในนี้ ซึ่งในรถของตำนานเนี่ยบางคันมันก็อาถูกอะไม่เกินแสน หรือบางคันถ้าเป็นตำนานจริงๆ มันก็จะแบบราคาโหดหลายล้านกันเลยทีเดียวครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ การซื้อรถหรือว่าการได้รถฟรีมาเนี่ยเป็นหนทางหนึ่งที่เป็นทางลัดในการเพิ่ม เอ็กซ์ พี อย่างรวดเร็วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อเกมนี้ไปซะก่อนครับ ยังไงก็สู้ๆครับสำหรับผมก็จะยังคงเล่นเกมนี้ต่อไปฮะ เพราะว่าโคตรสวยเลยครับ แล้วก็จะฝึกฝึกเล่นต่อไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ แต่ก็จะเล่นต่อไปครับ เพราะว่าเป็นที่ผ่อนคลายอย่างดีเลยแหละ เอาล่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆครับ ให้ได้รับรู้ถึงจุดจบของสายฟาร์มนะครับ ว่ามันจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ตรงไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่ต้องฟาร์มมาถึงขนาดผมก็ได้นะครับ ฟาร์มเงินแล้วก็เอาไปซื้อของซื้ออะไรตามสบายได้เลยครับ ไม่ต้องมาเก็บไปถึงหนึ่งร้อยล้านนะผมผมทำให้ดูแล้วส่วนใครที่ตั้งใจฟาร์มเงินอยู่ก็ขอให้มุ่งมั่นต่อไปครับ เราเล่นเพื่อความสนุกเล่นเพื่อความสุขของตัวเอง และยังได้ประโยชน์ด้วยการได้ทักษะบางอย่างจากเกมอีกด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเจออะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันอีกนะครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ